สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตต้นกล้า รายวันอีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าของเราก็มีอายุ 20 วันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ยังสงสัยอยู่นะคะ ว่าเราจะเริ่มนับอายุต้นกล้าเนี่ยตั้งแต่ วันไหนนะคะ วันลงกล่องหรือเปล่าหรือว่า วันเพาะนะคะ ส่วนตัวโบเองเนี่ยโบจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่เอาออกรับแสงเป็นวันแรกนะคะ ก็คือเรา เพาะอยู่ในกล่องพลาสติกเนี่ยเป็นเวลา 2 วันนะคะ ก็คือ 1 วันอยู่ในตู้เย็น แล้วก็อีก 1 วันอยู่ในอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็พอครบ 2 วันนะคะ เราก็จะนำเมล็ดน่ะ ออกมาใส่ฟองน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ออกมาวางรับแสงเป็นวันแรกนั่นแหละค่ะโบก็จะนับเป็นอายุ 1 วันนะคะ แต่ว่าใครจะนับตั้งแต่วันเริ่มเพาะเลยก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าระยะเวลามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แค่ 2-3 วันเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้จัดการนะคะ ต้นกล้าของเรานะคะ ผักอยู่ในแปลงของเรานะคะ ไม่ให้แก่เกินไปนะคะ เพราะว่า แก่ถ้าผักแก่เนี่ยหรือว่าผักเกินอายุเนี่ยมันก็จะส่งผลทั้งรสชาติด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ลักษณะของใบนี่อาจจะเป็นกร้านๆนะคะหยาบๆอาจจะไม่กรอบฉ่ำแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะลักษณะทั่วไป ก็ ยังไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนะคะคุณผู้ชมเนี่ยแต่ว่าเท่าที่โบสังเกตเนี่ยมันก็เริ่มมีพวกแมลง ปากตูดพวก เพลี้ยไฟนะคะ ลงมาเดี๋ยวโบจะหยิบให้ดูนะคะ ว่า เป็นยังไงนี่ เพราะว่าภายในแปลงของโบน่ะมันก็มีรุ่นผักรุ่นพี่นะคะที่ มันมี อันนี้อยู่อันนี้โบก็พยายามฉีดพ่นอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ยังกำจัดไปไม่หมดมันก็ ค่อยๆน้อยลงนะคะ มันอาจจะไม่อันนั้นไม่หมดไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีพิษนะคะในการกำจัดพวกเพลี้ยพวกอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเราใช้เป็นสารชีวพันธุ์นะคะ ที่เขา เพาะขึ้นมา จากธรรมชาตินั่นเองนะคะ คุณผู้ชม เห็นไหมตัวสีดำๆนี่แหละนะคะ ตัวสีดำๆนี้ มันจะทำให้ใบผักของเรานะ่ะเป็น ด่างๆนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันก็มากัดมาแทะมากินใบ ผักของเรานะคะ คุณผู้ชมมันก็จะทำให้ผักของเราเน่ะไม่สวยงามนะคะ เวลาที่เราไปขายมันก็จะเป็นใบด่างๆมันก็ไม่สวยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือปัญหานะคะ ปัญหาเนี่ยตั้งแต่เราปลูกมาเราเจอปัญหาอะไรแล้วบ้างนะคะ อันดับแรกเลยโบก็คือเจอปัญหารากหยิกนะคะ เนื่องจากว่าโบใช้เป็นถาดตื้นใช่ไหมคะ แล้วก็ในบางวันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวในบางวันเนี่ยมันก็ แดด ร้อนเปรี้ยงเลยนะคะ มันก็เลยส่งผลให้น้ำมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น หรือว่าน้ำร้อนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมมันก็ทำให้ ราก ของต้นกล้าของโบเนี่ยหยิกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราย้ายเขาลงกล่องแล้วก็ไม่หยิกแล้วนะคะ ก็เป็นฝอยแบบนี้ปกตินะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปัญหาที่สองนะคะ ที่เจอก็คือนี่แหละเพลี้ยไฟนะคะ ที่ตอนนี้โบกำลัง ฉีดป้องกันแล้วก็กำจัดมันอยู่นะคะคุณผู้ชม สำหรับแหล่งที่มาเนี่ยโบไม่มั่นใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าบริเวณรอบสวนของโบนะมันเป็นมีหญ้านะคะ มีหญ้าขึ้นรก แล้วก็โบยังไม่ได้ทำความสะอาดตัดอะไรออกไปนะคะ ในตอนนั้นที่มันมีนะคะ เพราะว่าตอนที่โบเจอเพลี้ยตัวนี้เนี่ย ตอนนั้นจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ถึงจะเจอ อันนี้ก็หน้าหนาวก็เจอแล้วนะคะ อาจจะด้วยตัวนี้ด้วยนะคะ อาจจะโบไม่ได้ทำความสะอาดภาย พื้น นะคะ พื้นโต๊ะปลูกนะคะ หรือว่าบริเวณรอบๆนะคะ อาจจะเป็นแหล่งที่พวกเพลี้ยนะคะ อาศัยอยู่ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาที่เราต้องแก้นะคะคุณผู้ชม วันนี้โบคงต้องได้ฉีดอีกนั่นแหละนะคะ เชื้อเป็นบิวเรีย แล้วก็เมทาเลเซียมนะคะคุณผู้ชม นี่มาดูน้ำ ในกล่องบ้างว่าเป็นยังไง น้ำในกล่องก็ยัง ปกติอยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ หลายท่านนะคะ <laughs> หลายท่านอีกแล้ว <laughs> ก็คอมเมนต์สอบถามนะคะ ว่าถ้าน้ำในกล่องลดเนี่ย เราจะเติมเฉพาะน้ำหรือว่าเติมปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมจะเติมเฉพาะน้ำหรือว่าเติมปุ๋ยลงไปด้วยนะคะ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ เหมือนเรา เอาน้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ เราอยากกินน้ำหวานเอาน้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ เราใส่ เฮลมูบอยเฮลมูบอยก็ได้นะคะ <laughs> น้ำแดงเนี่ย หนึ่งช้อนนะคะ เราก็จะได้ความหวานที่พอดีใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอเรากินไปสักพักแล้วมันเหลือครึ่งแก้วประมาณนี้นะคะ เหลือครึ่งแก้วแล้วเราเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ มันก็จะเกิดการเจือจางนะคะคุณผู้ชมเกิดการเจือจาง ปุ๋ย น้ำในกล่องก็เหมือนกันนะคะ พอเราเติมปุ๋ยเติมน้ำให้พอดีแล้วนะคะ แต่ว่า ระยะเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยน้ำในกล่องลดลงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเติมแค่น้ำเปล่า ปุ๋ยในกล่องมันก็จะเจือจางนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะส่งผลให้ผักของเราเนี่ยมีอาการใบเหลืองเนื่องจากว่ามันขาด ธาตุอาหารนะคะคุณผู้ชม ฉะนั้นเวลาที่เราเติม น้ำแล้วก็ต้องเติมปุ๋ยลงไปด้วยนะคะ แล้วก็คำถามต่อมาก็จะถามว่า แล้วจะต้องเติมปุ๋ยเท่าไหร่ นะคะ มันขึ้นอยู่ว่าน้ำในกล่องของเราลดเยอะไหม ถ้าเราจะเติม ถ้าเติมเนี่ยให้ตวงลงไปดีกว่านะคะ ให้ตวงลงไปว่าคุณผู้ชมจะเติมลงไป กี่ลิตรเท่านั้นแหละนะคะ คุณผู้ชมจะเติมลงไปกี่ลิตร จะเติมลงไป 1 ลิตรนะคะ ก็ใส่ปุ๋ย3ซีซีใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะเติมไป 5 ลิตรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมก็ต้องเติม ปุ๋ยลงไป กี่ซีซี <laughs> ประมาณ 15 ใช่ไหมคะ ก็ 15 ซีซีอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในช่วงระยะเวลาเนี่ย ของต้นกล้านะคะ โบจะบอกไม่ได้นะคะว่า อายุเท่านี้ต้องเติมปุ๋ย อายุเท่านี้ต้องเติมปุ๋ย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือเราแค่สังเกตน้ำในกล่องของเราว่ามันลด เราค่อยเติมนะคะ ไม่ใช่ว่า ปลูกอยู่ในกล่องเดียวนะคะ น้ำไม่ได้ลดไม่ได้อะไรเลยนะคะ แต่ว่าเที่ยวแต่เติมปุ๋ยนะคะ อายุ 14 วันเติมปุ๋ย อายุ 30 วันเติมปุ๋ย อันนี้ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมในระหว่างที่ ในการที่เราเติมปุ๋ยเนี่ย ต้องมีการเติมน้ำเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเติมเฉพาะปุ๋ยลงไปไม่ได้เติมน้ำมันก็จะเข้มข้นอยู่ในนี้ มันก็จะส่งผลให้ผักของเราน่ะยอดใบไหม้นะคะ จะเป็นยอดใบไหม้แล้วก็รากเน่าได้เหมือนกันนะคะ อันนั้นถ้าเราเติมปุ๋ยเข้มมากเกินไปนะคะคุณผู้ชม สำหรับช่วงอายุที่จะเติมปุ๋ยทีนี้เนี่ย ตั้งแต่เราเพาะนะคะ แล้วก็ย้ายลงกล่องเนี่ยตั้งแต่อายุ 7 วันเลยที่เราเริ่มให้ปุ๋ยครั้งแรกเนี่ยนะคะเราก็เติมแล้วก็พยายามดูน้ำในกล่องว่ามันลดเยอะแค่ไหนนะคะ ถ้ามันลดเราก็เติมนะคะ โดยเฉพาะจนถึงช่วงประมาณอายุ 30 วันเนี่ย โบอยากให้น้ำนะแตะอยู่ที่ ก้นฟองน้ำตลอดนะคะคุณผู้ชมเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราค่อยปล่อยให้น้ำมันลดลงเองนะคะ เพื่อที่จะให้ภายในกล่องน่ะมีอากาศหมุนเวียนได้นะคะ มัน ภายในกล่อง ให้มีออกซิเจนนะคะคุณผู้ชมมันก็จะได้โตดีนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะ 30 35 วันมันจะเริ่มมีรากอากาศออกมานะคะ ในถึงตอนนั้นแหละเราถึงจะไม่ต้องเติมน้ำเติมปุ๋ยอีกนะคะ แต่ว่า ก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะเก็บผักตอนไหนอีกนะคะ ไม่ใช่ว่าโบบอกว่าช่วงอายุ 30 แล้วก็ปล่อยให้น้ำลดเลย ไม่ต้องเติมน้ำเติมปุ๋ยอีกเนี่ยมัน ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเก็บผักวันไหนอีกนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะเก็บที่อายุ 40 วันอย่างนี้นะคะ อายุ 40 วัน ถ้าคุณผู้ชมสังเกตว่าในช่วงอายุ 30 วันเนี่ยน้ำลดแล้วนะคะ ต้องเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยด้วยนะคะ เพราะว่าอีก 10 กว่าวันกว่าเราจะเก็บนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะเก็บแค่ 35 วันนะคะ อายุจะเก็บที่อายุ 35 วันอย่างนี้คุณผู้ชมแค่เติมแค่น้ำเปล่าลงไปก็พอนะคะ เพื่อเลี้ยงให้เขาชุ่มชื้นนะคะ ให้เขาได้รับน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เติมแค่น้ำเปล่า หรือว่าจะเก็บที่ 45 วันนะคะ ช่วงอายุ 35 วัน น้ำลดในช่วงอายุ 35 วันเนี่ยก็ต้องเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยลงไปด้วยนะคะ อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้ เพราะว่า มันจะมีรากอากาศที่โบพูดนั่นแหละนะคะ ก็เติมเลี้ยงไว้ให้อยู่ประมาณ สมมติว่าฟองน้ำนะคะ รากก็ออกมาประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เติมเลี้ยงอยู่ให้ ประมาณ1ข้อนิ้วนะคะ เลี้ยงให้เขาอยู่ประมาณ1ข้อนิ้ว น้ำก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็แค่นั้นเองนะคะ ในการว่าจะเติมปุ๋ยอะไรยังไงแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม แต่เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวโบก็จะคุยไปอีกเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าท่านที่เพิ่งเริ่มปลูกเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่า เอ๊ะจะยังไงดีนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้โบก็จะพยายามพูดบ่อยๆกันแล้วกันนะคะ อาจจะพูดซ้ำๆนะคะ เพราะว่าโบก็พาคุณผู้ชมอัปเดตรายวันใช่ไหมคะ อาจจะมีข้อมูลที่โบพูดอยู่ซ้ำๆอยู่บ้างนะคะ เพื่อที่จะ ให้คุณผู้ชมน่ะเข้าใจนะคะ โอเคเนี่ยเปิดนานแล้วเดี๋ยวรากแห้งอีกนะคะคุณผู้ชมมันได้เปิดโชว์ สำหรับนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ